สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะฮะน้องมีนะครับพระอาจารย์สุริยันนะฮะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะฮะหากชอบใจรายการไหนนะ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับ เก็บตอนนี้เก็บได้เก็บนะครับพี่นะฮะก่อนที่นะฮะราคาจะสูงนะฮะส่วนน้องก็จะเปิดราคาเดิมอยู่นะพี่นะ เพราะน้องก็เอามาเยอะเหมือนกันนะครับนะ เพื่อให้พี่ๆนะฮะได้มีโอกาสนะได้จับนะจองกันไว้นะพี่นะ กับรุ่นหนุนดวงนะพี่นะ นานๆทีจะมีสักวาระนะครับ การจัดสร้างของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ครับน้องก็มีมาแบ่งมากมายหลายรายการเลยนะครับนะอาจจะสลับไขว้กันไปเรื่อยนะฮะแต่ละเนื้อลองเลือกชุดรายการที่ชอบลองเลือกรายการที่ถูกใจนะครับนะปิดหลายองค์เดี๋ยวผมลดกันให้นะฮะ แต่สำหรับวันนี้ก็นะจัดส่งฟรีทุกรายการอยู่แล้วนะพี่นะเดี๋ยวลองลองเลือกชมดูนะพี่นะว่านะชอบรายการอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยก็ได้ฮะ รายการที่หนึ่งครับนะน้องขอนำเสนอนะครับเป็นรายการเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไปกันพร้อมๆกันนะฮะช้าๆพร้อมกันเลยพี่ รายการนี้หน้ากากชุบทองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเก้านะครับเนื้อมหาชนวนลงยาน้ำเงินนะครับนี่ฮะ สวยๆกันเลยพี่ใจนะฮะสำหรับรายการหนุนดวงนะครับ นี่ครับพระอาจารย์สุริยันนะครับ นะฮะการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพฮะ นี่ฮะสวยๆครับนี่รายการที่หนึ่งนะครับนะ เนื้อหอยชนวนหน้ากากชุบทองนะครับลงยาจีวรลงยาน้ำเงินนะครับรายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับนี่ฮะจัดให้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับนะเลข code number หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ นี่ฮะหน้ากากเงินนะฮะหน้ากากชุบเงินนะฮะลงยาส้มนะครับนะลงยาส้มนะฮะรายการนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สอง ต่อมาฮะรายการที่สามครับรายการนี้เลข code number หมายเลขหนึ่ง แปดครับเลข code number หมายเลขหนึ่งแปดเนื้อตะปูสังขละวานอนฮะรายการนี้เนื้อตะปูสังขละวานอนเลข code number หนึ่งแปดนะฮะลงยาราชาวดีไร่สีนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขะวานอนเลข code number หนึ่งแปดเจ็ดนะฮะลงยาแดงนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่ นะครับ ต่อมารายการที่ห้ารายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบทองนะฮะลงยาจีวรลงยาน้ำเงินพี่เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบแปดพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ห้าฮะ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับรายการที่หกเป็นเนื้ออัลปาก้าเลขโค้ดเบอร์เก้าสิบสองนะครับเป็นลงยาน้ำเงินนะฮะลงยาน้ำเงินพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่หก ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขะวนอนเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าหน้ากากสามกษัตริย์เงินทองหน้าฮะรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับรายการนี้หน้ากากสามกษัตริย์ลงยาส้มครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้ารายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบเอ็ดนะครับนะหน้ากากชุบเงินนะฮะลงยาส้มโหรายการนี้เป็นตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะครับขอคนที่รับได้นะครับผมแบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองแบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่เก้านะฮะ ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบนะฮะ รายการที่สิบเป็นเนื้ออัลปาก้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับเลขโค้ดอัลปาก้าหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับรายการนี้นะครับหน้ากากสามกษัตริย์ครับลงยาส้มนะครับลงยาส้มเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเลขเปิ้ลนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าด้วยนะครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบ ต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินนะครับนาเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งสามหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งสามหนึ่งหามเงินหามทองครับรายการนี้เป็นรายการที่นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับเป็นกระไหล่เงินองค์เดียวนะครับที่อยู่ในลังนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สิบแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์สิบแปดพี่รายการนี้สวยๆกันเลยทีเดียวรายการนี้นะครับมีหนึ่งเดียวในลังครับกระไหล่นะฮะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับลงยาราชาวดีและสีลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสามนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับเนื้อตะปูสังขะวนอนลงยาราชาวดีเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดครับรายการที่สิบสี่นะฮะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบห้าครับเนื้อตะปูสังขะวนอนลงยาแดงแรงฤทธิ์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกสี่ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกสี่พี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้าต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากชุบทองลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบหกครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้ลงยาราชาวดีไร่สีครับเนื้อมหาชนวนมวลสารนะฮะลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลข สี่ตัวเดียวครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ สามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับรายการนี้ลงยาส้มนะครับนี่ฮะนี่ฮะเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับนะเลข code number นะฮะหมายเลขสี่เก้าศูนย์เนี่ยหมายเลขเก้าศูนย์นะหน้ากากสามกษัตริย์เงินทองหน้าครับหน้ากากสามกษัตริย์เงินทองหน้าพี่รายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าฮะรายการที่สิบเก้ารายการนี้นะฮะเลข code number พี่นะสวยๆเลยเลข code number หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับรายการนี้รายการที่สิบเก้านะครับหน้ากากชุบเงินนะฮะลงยาจีวรพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมาเป็นรายการยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดฮะลงยาราชาวดีไร่สีลงยาจีวรครับรายการนี้สวยๆกันเลยครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบครับ ต่อมาการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เลข code number หนึ่งหนึ่งแปดนะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งเลข code number หมายเลขเก้าสิบแปดนะครับลงยาส้มนะฮะหน้ากากสามกษัตริย์นะเงินทองนาคนะครับรายการนี้แบ่งปันที่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมารายการยี่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหรือเนื้อทองทิพย์นะเลข code number หกสิบเก้านะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์นะฮะลงยาแดงสวยๆเลยครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการยี่สิบสาม ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการนี้เลข code number แปดสิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนะนี่ฮะ หน้ากากชุบทองลงยาจีวรพี่เลข code number แปดสิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับนะแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบห้านะครับรายการยี่สิบห้าเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับนะลงยาน้ำเงินเลข code number หมายเลขสองหลักหมายเลขสิบเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่ยี่สิบห้าต่อมารายการยี่สิบหกครับรายการที่ลงยาน้ำเงินเหมือนกันครับรายการเดียวกันที่เลข code number ห้าสิบแปดรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเจ็ดเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับเลข code number หนึ่งห้าสองรายการที่ติดจีวรหลวงปู่นะฮะพระอาจารย์สุริยันด้วยนะครับนะรายการนี้ผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่นะติดจีวรด้วยนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานอนลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่เลข code number สี่สิบเอ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับรายการยี่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number นะหมายเลข โอ้โหหนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยพี่นะเลข code number หนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับนะรายการนี้เนื้อมหาชนวนติดหน้ากากสามกษัตริย์เลขลงยาส้มเลข code number ตองหนึ่งขอที่ห้าร้อยบาทในกลุ่มว่าน่ามาขายได้ประมาณแปดเก้าร้อยนะนี่ฮะรายการนี้นะพี่นะรายการยี่สิบเก้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามสิบอุ้ยองค์นี้สวยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์ทองทิพย์เรืองซาตินหรือทองเหลืองซาตินนะฮะเนื้อเดียวกันนะลงยาแดงแรงฤทธิ์หน้ากากชุบเงินพี่รายการนี้นะฮะผมขอที่นะฮะรายการที่สวยผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่นะฮะ สามสิบนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบเงินเฮ้ยนี่รายการนี้ทองแดงอะนะชนวนนะพี่ชนวนผิวลุ้ง เลขคนเบอร์สองสามพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่สามสิบสองรายการนี้เนื้อตะปูสังขละวานอนเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบสี่นะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์หน้ากากสามกษัตริย์พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่ สามสามนะครับรายการที่สามสามเนื้อชนวนนะครับนี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกศูนย์นะชนวนลงยาแดงลงยาจีวรนะพี่นะรายการที่นะครับสามสิบสามนะครับในรายการที่สามร้อยบาท ต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับเนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะลงยาน้ำเงินเลขโค้ดเบอร์แปดสิบห้านะครับนะทองเหลืองซาตินนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบสี่ครับนะสามร้อยบาท ต่อมารายการที่สามสิบห้าครับรายการนี้ลงยาส้มนะครับนะเลขโค้ดเบอร์สามสิบแปดนะครับลงยาส้มเลขโค้ดเบอร์สามสิบแปดครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่สามสิบหกนะครับรายการที่สามสิบหกรายการที่เนื้ออัปปาก้าพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสี่นะครับลงยาส้มหน้ากากสามสัตว์พี่รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามสิบเจ็ดครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับนะลงยาธงชาติเลขโค้ดเบอร์สองแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์สองแปดนะฮะโอ้โหรายการนี้สวยๆครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาฮะรายการนี้ รายการที่สามสิบแปดที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะนี้รายการนี้สามร้อยบาทพี่เลขโค้ดเบอร์หกห้านะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบ แปดนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบเก้าครับนะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาธงชาตินะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ นี่นะ สามสิบเก้าต่อมารายการที่สี่สิบครับรายการที่สี่สิบนะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับรายการที่สี่สิบเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่สี่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสองครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับนี่ฮะลองเลือกชมดูพี่นะสี่สิบเอ็ดรายการชอบใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับไม่งั้นนะฮะแบ่งปันพี่น้องกันนะครับนะขอบคุณมากครับ